พาย่าง เที่ยวเล่นตลาดคลองถมครับ กาฬสินธุ์ครับผม หาเล่นในเมืองกาฬสินธุ์ก็เลยถ่ายครับเล่นๆไปครับผม
สดจากไร่ใหม่จากสวนครับสดจากไร่ใหม่จากสวนแวะมาชิมกันได้เลย
บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศตลาดคลองถมในเมืองกาฬสินธุ์ครับมาถ่ายอีกแล้วครับผม ย่างเล่น มีโอกาสก็เลยมาถ่ายแบบว่ามาเที่ยวเล่นในเมืองครับก็เลยถ่ายเลยครับ <laughs> คันบ่ถ่ายบ่ได้ครับ เออ
มะขามหวานเด้อครับเด้อบักขามหวานเพชรบูรณ์ครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนครับ
ถ้าเบิ่งว่าคึกคักบ่มื้อนี้
กิโลละ80 บาท3กิโล200ครับกิโลละ50 บาทจะมี60 บาทจะมีครับ
ย่างมาทางพี้ก่อนดีกว่า
ขายตามคุณภาพนะครับเนาะ
หาเที่ยวเล่นไปเรื่อยครับผมมื้อนี้ครับผม ตลาดคลองถมกาฬสินธุ์
10 บาทครับสามจาน50
มะขามหวานครับหวานหวานนะครับเด้อ แวะมาชิมกันได้เลยครับมะขาม
ไม่ได้เจ็บครับ
ครับผม
หวานจากเพชรบูรณ์สดจากไร่ใหม่จากสวน
ไปถ่ายได้ครับ
<laughs> นี่แหล้วเฮ้ยถูกใจหลาย
ได้
มีสองฟัก สามฟักฝากนำเลยเด้อ
<laughs> อะฮะ
ก็สิไป
กินแตงโมนะ20 บาทบ่ครับ
30ค่ะ สีแดงเป็นแตงไร้เมล็ด สีเหลืองก็หวาน
อ้าว 20 บาทบ่มีบ่
บ่ได้เฮ็ดจ้า
อ๋อบ่ครับ
30กับซี่มังแน่แซ่บกว่าเศร้าอยู่ดอก
แม่นเนาะ
เพราะว่าถ้าเอาแตงโมบ้านมาน่ะขาย 20อยู่
ย่างซื่อๆมันคือความสวยความงาม
อันนี้มันเป็นแตงโมกิโล 1,700
ว่าโอ๊ยนึกบ่เป็นหยังว่าแต่ได้ถุงละ20
นี่
<laughs>
30นั่นแหละตัวเอง
ครับ เอา20 บาท บ่มีบ่เป็นหยังครับผม ครับโอ้ขนมเค้กก็นะชิ้นละ13 บาทโอ้ ชิ้นละ13 บาทเว้ย จักบาทนะ ชิ้นหนึ่งบ่ครับ โอเคเดี๋ยว ลองกินกันเบิ่งครับผมว่ามันแซ่บบ่ครับ ใช่ กินกันดูลองเบิ่งก่อน แม่งว่ะบ่มีเงินเศษเลยว่าซั่น ชิ้นหนึ่ง ได้แค่ชิ้นเดียว เดี๋ยว
เอาชิ้นเดียวเหรอครับ
ครับเดี๋ยวผมหยิบเอาเองก็ได้ครับ ลองกินเบิ่งก่อน โอเค ก็เย็นนะครับพี่ครับ
เค้กเย็นครับ
บ่ เค้กเย็นเรายำกินเลยบ่ครับ กินให้หมดนี่อะ <laughs> โอ้
โอ้ย
ช่องคนกาฬสินธุ์พิมพ์ไปเบิ่ง จ้า พิมพ์ไปเบิ่ง คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแลนะแม่นครับแม่นกดเข้าไปครับ แม่นครับกดติดตามให้พี่ได้บ่ ครับ อืม แซ่บอีหลีครับ โอเคครับผม ลง YouTube ครับครับพิมพ์ไปเบิ่งคนกาฬสินธุ์พิมพ์ไปเบิ่งครับ มี YouTube ไหม อืม เก็บไว้ให้นะ รวม ครับแซ่บป่ะพี่ อะไรครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับครับขอบคุณครับ คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแล่นะครับครับนั่นแหละ <coughs> ครับ <coughs> ขายตึกงูขายนี่กันนะท่านผู้ชมครับผม ครับ กับปลาทู
เอาแต่ปลาทูบ่จ้าบ่เอาคนขายบ่
อันนี้ครับ
บ่เอาคนขายนำบ่ถ่ายเอาคนขายนำแหน่เห็นถ่ายเอาแต่ปลาทู
โอ้ยครับ เดี๋ยวจะลง YouTube เลยเดี๋ยว
บ่
ตีอย่าเข้าไปเบิ่งที่ไหนคนกาฬสินธุ์พิมพ์ไปเบิ่งใน YouTube
คนกาฬสินธุ์
พิมพ์ซื้อนี่แหละ
จ้าได้
<laughs> ครับ
นั่นมาอีกแล้ววันก็พอกันอยู่ยังตลาด
อ๋อบอกครับเพราะผมก็จำไม่ได้ไหมตี
ได้ออกหลายรอบนะ
<laughs> ครับถ่ายทุกหม่องหม่องไหนมีแนวถ่ายก็ถ่ายไป ครับเดี๋ยววันจันทร์จะไปถ่ายตลาดนั่นอยู่บ้านโคกใหญ่อยู่
โอ้จ้าจ้า
ทางไปทางเขื่อนลำปาวไหม
จ้า
ขายดีป่ะครับ
จ้าเรื่อยๆอยู่
ไม้ละ5 บาทบ่แซ่บบ่เนี่ยผมบ่เคยกินจักเที่ยววะ
ครับ เอาลองเมืองจ้า
งั้นดีบ่
จ้า
อันนี้เขาเรียกอิหยัง
ไส้อั่วจิ๋ว
ไส้กรอก ไส้กรอกจิ๋ว
ไส้อั่วไส้อั่ว
มันนี่ คือมันกินเลยแบบว่ามีน้ำจิ้มบ่มีหยังแม่นบ่
บอครับนี่รสจัดแล้ว
เด้อ
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึงโอ้ยเผ็ดละผมยังมัก ครับท่านผู้ชมครับลองชิมมึงกันนะครับผมแซ่บจังเลย <laughs> ซื้อน้ำเพิ่นไม้ละ5 บาทก็แซ่บอีหลีเว้ย ได้นึกว่ากินหม่ำเลยตัวนี้ รสชาติคล้ายๆกับหม่ำนะ
ไส้อั่วทางเหนือบ่จ้า
ว่า ได้แต่ว่าหนอก็เข้มๆจังหน่อยครับคล้ายๆเบิ่งนิดนึง
กินน้ำเผากินน้ำเผา
ครับแม่นหมอกินน้ำเขาอยู่ครับผมคือมันออกก็เข้มๆเข้มๆใช่ไหมครับ ใช่ยัง คนนิยมซื้อไปกินหลายบ่พี่
ก็ พอสมควรอยู่จ้ะ
คันบ่บอกบ่ฮู้ว่ามันแซ่บครับผมบ่เคยกินจักเทื่อ ไส้กรอกน้อยๆจังซี้ ถือว่าใช้ได้ ถ้าบ่เอามาขายจังซี้ ก็ได้แท้ ครับจ่ายเงินเพิ่นกัน <coughs> 5 บาทเนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม <laughs> กินไปได้สองอย่างซื้อกินละสองอย่างครับ ขนมเค้กกับ ขนมเค้กกับไส้กรอกครับผม กินไปแล้วขนมเค้กกับไส้กรอก
หาซื้อได้กินไหมเนาะ
เฮีย <laughs> ให้เบิ่งครับ ชมตำป่านิดนึงก่อนท่านผู้ชมครับ
ชาวนาที่ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงเรามา ยันจนเราเข้าแก่ แต่เหตุอันไหนชาวนาไทยอับจนเรื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม ถามคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข้าว
<laughs> เป็นหยังนะครับออก YouTube ไปซื้อดอกครับผม
ตอนเราเป็นเด็ก
คนเบิ่งทั่วประเทศบ่ต้องอายครับ
น้ำนมมากมายล้นจาก
ไม่ค่ะ 10 บาทจ้า
เอามาจากไหนใช่หรือไม่เมืองไทยชาวนา
จ้าขอบคุณค่ะ
มีทุกอย่างเลย
วิงวอนประชาถึงรัฐประชาจากชาวนาไทยที่นั่งท้องแพมันคงสบายกินโคนสามควายอย่างน้องน้ำตา ตามนโยบาย
ว่าพี่ <coughs> มาขายให้พี่บ่ <laughs> ซ้ำ ก็มาสนใจวะ เมื่อกี้ ว่าจะไป นั่นครับว่าที่ทางเที่ยว ตลาดคลองถมเข้ากัน ว่าจะไปวัดบ้านหนองเมืองต่อครับ วัดบ้านหนองเมืองมันมีโรงทานครับมื้อนี้ ไปโรงทานว่าจะไป อันนั้นครับว่าจะไปกินข้าวอยู่โรงทานครับมื้อนี้ โรงทานนี่เป็นสร้างเจดีย์ครับทันได้แล้วครับผม อยู่วัดบ้านหนองเมืองครับว้าว
30ครับ
พี่ครับคือมักแต่ว่า <laughs>
มาทานหนัก
อะไรครับครับ
เหมือนเดิมครับ
ครับ หาซื้อของ
เจ้าเก่าเหนือ
ครับผม มาขายพี่ป่ะ
ฮะ
มาขายพี่ป่ะ
คืนนี่เนี่ย
อ๋อว่านนี่เห็นอยู่ย่างตลาดมั้ย นั่นครับ
มื่อนี้กับมาหนีเอาล่ะ
ครับ ดีดีครับดี <laughs> อ๋อผมก็เขตทางแต่บ้านปากทางนี่บ้านผมอ่ะ ครับ นี่บ่ครับโอ้
ครับ
นี่แซ่บครับ
ชิมได้พี่ชิมได้ แซ่บที่สุดในโลก
อืม น้อยๆก็พอแล้ว
เอาเลย
เอาละ กรอบดีวะ
เดี๋ยวใส่น้ำตาลให้เดี๋ยวใส่น้ำตาลให้ใส่น้ำตาลปะ
ฮะ อัน ได้ครับได้
ใส่น้ำตาล โอเค ระวังร้อนนะพี่
ครับผม ว้าวว้าวว้าวอืม
ครับครับครับ
ครับผม <chuckles>
ครับ
อันนี้บ่ทันซื้อมาเพิ่นจักเที่ย
ครับผมเอาลองชิมดู
ว่า อยากลองซื้อเบิ่งอยู่นะครับ <chuckles> อืม อืม สุดยอดเลย
ผมว่า ครับครับครับพี่ กินดีครับ อืม
อืมมาจากบ้านไหนครับพี่
ผมเหรอครับ
ครับ
ผมอยู่ บ้านน้องกาวครับผม
เมืองเก่า เขตบ้านไหนครับจังหวัดใด
ตำบลนาเขียดครับ
อ๋อเถอะ
ในตลาดนะครับ
อืม
แถวเขื่อนลำปาวครับ
อืม อืม สุดยอดอืม
กรอบๆครับผม
ก็ แซ่บอยู่ครับ
ขอบคุณครับ
ลูกชิ้นร้านเก่ากับใหม่กัน
ไปย่างไปเผานะครับเด้อ
ยามใดบ่ลืมร้านเพิ่นดอกร้านนี้ <laughs> ไป10ไปดิหั่นวะเดี๋ยว
แล้วก็มาดอกกุ้งเลยครับเด้อมื้อนี้งามๆ
เออ
กุ้งแม่น้ำเด้อครับเด้อมื้อนี้
ที่จริงแล้วว่าสิดึงมากินพี่
เผาต้มยำได้เด้อ
ใส่ถุงบ่อยากให้ใส่ถุงเออวางไว้นั่นล่ะเดี๋ยวผมจัดให้ <chuckles> เดี๋ยวสิเลอะหน้าร้านมันครับ เพิ่นอยากให้ใส่ถุง โอ้ยกินบ่ถนัด เอากินแต่ข้าว ซื้อจัก10 บาทกินกัน ตลาดบ้านโคกใหญ่มื้อใดเนี่ย เขาจัดทุกวันวันจันทร์บ่
ไปย่างไปเผาเด้อครับเด้อแม่น้ำสดๆครับวันนี้ครับ สดใหญ่ๆนะครับเด้อครับทำอะไรก็อร่อยครับวันนี้
กินร้านนี่หยาบอยู่ แซ่บเลยครับหยาบ
เนี่ยนะหาแล้วลูกหามีสิ
ไหนผมงอก กุ้งไปย่างไปเผาเด้อครับเด้อ
อืม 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 อืมเหลือ มุกตลก
ไงกุ้งแม่น้ำเด้อครับเด้
เอาหัว
อย่างไปเผาต้มยำครับแซ่บปลาครับแซ่บ
มุกตลกนิดนึง <laughs> กินธรรมดา กินแต่รสมือ
เดี๋ยวมาคัดเอาเลยครับเด้อ
เอาละค่ะ ค่ะ
เขา ครับ
ไปต่อครับ ไปต่อ กินลูกชิ้นแล้วไปต่อเฮา โอ้แกงหน่อไม้ไหม เดี๋ยวแซ่บแต่ว่า อื้อโธ่ แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้สดค่ะใส่เห็ดรวมค่ะ
บ่ครับ
อันนี้แกงเห็ดรวมเห็ดสามอย่าง
ดี
อันนี้แกงหวาย
<laughs> อืม
แกงหวายจะหมดแล้วค่ะ
แกงหวายมันกินนำบ่เป็นนะครับ บ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> ต้มยำกุ้งดิยาย
แม่นค่ะ
ถุงเท่าใดนี่
80 บาท ดีกว่าตลาดเยอะเลย เอาไหมแจ็คถุงไหม
ละ 80โอ้ย
โอ้แต่คุณนึกว่าแน่นอน <laughs> รถมือข่อย
ครับ
เอาตั้งขึ้นเลยนี่
อืม
เออ คุณค่ะ
ครับ ปาดแซ่บ <laughs>
มันยังได้เป่าตัวฮ้อนๆ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อยากได้เลยจ้า ปลาทูทอดครับปลาทูทอดปลาทูมันทอดจ้าร้อนๆจ้า แม่ค้าทะลึ่งจริงๆเลย
ยำ <laughs>
ขอบคุณครับ มะขามหวานเพชรบูรณ์ครับสดจากไร่ใหม่จากสวนครับวันนี้
ครับ แต่ก็
สวนมาเองครับมาแวะซิมกันได้ครับมะขามหวานหวานหวานด้วยครับเด้อ
ขอบคุณที่รับชมครับผมมื้อนี้ครับตลาด คลองถมกาฬสินธุ์ครับ
แวะซิมได้เลยครับมะขามหวานถึงใจคอยซื้อครับบ่ซื้อบ่เสียเงินครับบ่ซื้อบ่เสียเงิน
ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับลาไปแล้ว ครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่รับชมครับ